อันนี้ไว้เขาคุยกับเรา
อันนี้ว่าเขาคุยกับเรา แล้วก็เป็นตรงนี้จะเป็นเครื่องวัดความดัน สวัสดีครับ อันนี้เรียบร้อยด้วยสวัสดีครับ นี่ด้วยโอ้
มุมไหนมุมไหนมุมนี้นะ
เรียกเรียก
โอเคครับ
ท่านนายอำเภอท่านมาต้องมามอบ
แต่โทร
เดี๋ยวจุฬา
อ๋อนี่คือชุดป้องกันเนาะ แต่อันนี้ชุดแบบเต็มยศ
อันนี้ต้องหายใจด้วย
นี่ พี เอ พี อาร์ ครับ
อ่ะแม็กเดี๋ยววันไหนว่างๆก็มาใส่เดินไปตรวจ
คือตัวเนี้ยเราเราจะใส่เป็น full พี พี อี เนี่ยข้างในนะคะ แล้วก็ใส่ใส่ตัว พี เอ พี อาร์ อันนี้อันนี้ครอบข้างนอก แล้วก็ถ้าถ้าบุคลากรใส่นี่จะไม่ใส่ เอ็น เก้าห้า จะใช้เป็น surgical mask แบบนี้ค่ะ อันนี้จะช่วยให้เวลา
หายใจได้
อ่าหายใจได้นานวันนี้ก็จะมาสอนบุคลากรที่จะประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่นี่ค่ะ แล้วก็ที่ วิไลพละ
นะครับ วันนี้เราก็มาดูความพร้อม ว่าโรงพยาบาลสนามที่เราเตรียมไว้ เอ่อเราจัดโครงสร้างหรือ Facility ได้เรียบร้อยหรือไม่นะครับ แล้วเราก็คงจะ ได้เริ่มใช้ถ้ามีผู้ป่วย ที่เข้ามา เอ่อ เพิ่มเติมนะครับ รอบนี้เราเริ่มนับตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่มีคนติดเชื้อชุดแรกนะครับสองรายที่ไป ได้รับเชื้อไปจากการไปดูงานที่จังหวัดปทุมธานี นะครับแล้วก็เข้ามาในจังหวัดกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะครับก็เลยตัดสินใจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ เปิดโครงการรับคนลำปางกลับบ้าน การที่รับคนลำปางกลับบ้านมาโดยตรงเนี่ย มันควบคุมได้ง่ายกว่า ก็คือคนที่ติดมาหนึ่งคนก็จะกลับมาหนึ่งคนทำให้ไม่ไม่ต้องไปสอบสวนไทม์ไลน์ จนถึงวันนี้ curve ของผู้ที่ได้รับเชื้อหรือที่ติดต่อเนี่ย เราเริ่ม curve เริ่มลงแล้ว นะครับ curve เริ่มลง จาก หนึ่งพันหกร้อย รายเนี่ย เอ่อเป็นที่น่าเสียใจนิดนึงนะครับต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเขาด้วย มีผู้เสียชีวิตสองรายวันนี้ เรารักษาหายแล้วส่งกลับบ้านไปเกือบหกร้อยราย นะเกือบหกร้อยแล้วจะเหลือรักษาอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสี่ร้อยราย ตอนนี้เตียงของโรงพยาบาลเต็มๆเนี่ย มีประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยแปดสิบ เตียงซึ่งถามว่าเพียงพอไหมณวันนี้ก็เพียงพออยู่ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ จังหวัดก็คงจะต้องใช้ Home Isolation หรือ Community Isolation แต่ เราก็กลับเรียนว่าถ้าเราใช้ Home Isolation แล้วก็ Community Isolation เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาอันนึงไม่ใช่สถานที่หรือเตียงไม่พออะไรอย่างนี้แต่แต่มันเป็นปัญหาว่า หมอพยาบาลจะเหนื่อยเพราะต้องไปเยี่ยมบ้านทุกวันไปเยี่ยมศูนย์ทุกวันนะครับหมอพยาบาลมีจำกัด เราพยายามจะเอาทุกคนเข้าโรงพยาบาลสนามให้ได้ นะครับวันนี้เองก็ เอ่อเราเปิดอีกสองศูนย์นะครับโรงพยาบาลสนามแห่งที่สอง ก็คือที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาตินะครับของวิทยาเขตลำปางของเรา แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารหอประชุมของศาลากลางจังหวัดนะครับ ตรงนี้เราก็จะรับได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตียงวันนี้เปิดสองโรงพยาบาลก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าเตียงแล้วก็หวังว่า curve ของเราที่เบาลงแล้วก็คงจะเบาลงต่อไปนะคงไม่ได้ใช้นานนักก็คาดหวังอย่างนั้น นะครับ
โรงพยาบาลสนาม ศาลากลางจังหวัดลำปางนะครับก็เรามี เตียงที่เตรียมไว้สำหรับ ผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นบ้างแล้ว รับจากโรงพยาบาลลำปางแล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆในจังหวัดลำปางทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตียง ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้าผู้หญิงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเตียงเนี่ยพอไหวนะครับพอจะรับสถานการณ์ของจังหวัดลำปางตอนนี้ไหวถ้าไม่มี การเกิดการติดเชื้อใหญ่ๆขึ้นมาหรือว่ามีการเดินทางเข้ามามากกว่านี้นะครับในยอดประมาณสักห้าสิบต่อวันเนี่ยผมว่า เราเราพอจะรับได้นะครับ Facility ที่เราจัดของที่นี่ รวมทั้งการรักษาเนี่ยจะมาจากโรงพยาบาลลำปางโดยใช้มาตรฐานของโรงพยาบาลลำปางเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการรักษาผมว่าได้มาตรฐานระดับประเทศนะแล้วก็เราเตรียมพร้อมถ้ามีคนไข้หนัก ก็สามารถจะส่งเป็น step up กลับไปที่โรงพยาบาลลำปาง ดูแลต่อได้นะครับแต่ถ้าคนไข้ดีขึ้นก็จะ turn กลับมาที่โรงโรงพยาบาลสนาม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เขาจะมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับความ สะดวกสบายก็คงอาจจะไม่ได้เท่ากับที่บ้านนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่เท่ากับที่บ้านเพราะมันคือโรงพยาบาลนะครับแต่ก็จะพยายาม จัดให้นะครับเท่าที่เท่าที่เราสามารถจะทำได้นะครับโดยรับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนจังหวัดลำปางช่วยบริจาคของมาแล้วก็หน่วยงานต่างๆของจังหวัดลำปาง ที่นี่ใช้ระบบการดูแล เป็นดิจิตอลหมด โดยไม่ได้เอา ชาร์ตปกติจะมีชาร์ตในการดูแลผู้ป่วยใช่ไหมครับแต่ที่นี่เป็นระบบดิจิตอลเพราะเราเตรียมสำหรับดิจิตอลของโรงพยาบาลอยู่แล้วก็เลยยกระบบของโรงพยาบาลลำปางมาไว้ที่นี่ โดยหมอสามารถดูแลผู้ป่วยผ่านทางแท็บเล็ต ได้ทุกจุดของจังหวัดลำปางขอให้มีอินเทอร์เน็ตเขาสามารถดูได้นะครับแต่ยังไงเราก็จะจัดเวรให้มีหมอประจำที่นี่ในเวรเช้าทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหมออีกท่านหนึ่งที่ดูแล ระบบดิจิตอล ส่วนเวรบ่ายเวรดึกก็สามารถดูได้ที่โรงพยาบาลลำปางนะครับการประสานงานการส่งยาใช้ดิจิตอลหมดไม่มีชาร์จครับไม่ต้องใช้โทรศัพท์ครับ ก็สามารถคีย์จาก จากแท็บเล็ตได้เลยครับ